Carbon Robotics ซึ่งเป็นบริษัทหุ่นยนต์เพื่อการเกษตรในสหรัฐอเมริกา ซึ่งได้มีการเปิดตัวหุ่นยนต์ที่มีชื่อว่า Laser Weeder ซึ่งเป็นรถติดตั้งโมดูลหุ่นยนต์พร้อมระบบกำจัดวัชพืชอย่างแม่นยำ ซึ่งมันเหมาะกับแปลงที่มีขนาดใหญ่ แถมมันยังไม่ใช้สารเคมีในการกำจัดวัชพืชอีกด้วย Laser Weeder ซึ่งมีลักษณะเป็นโมดูลหุ่นยนต์ที่สามารถติดตั้งเสริมเข้าไปบริเวณท้ายรถแทรกเตอร์สำหรับการทำงานรุ่นเบื้องต้นจะมาพร้อมเครื่องเลเซอร์คาร์บอนไดออกไซด์ 150 วัตต์ที่ใช้ในอุตสาหกรรมถึง 30 ตัว ซึ่งมีความแม่นยำระดับ 3 มิลลิเมตร พร้อมทำการยิงทุก 0.05 วินาที ครอบคลุมหน้าพื้นที่การเพาะปลูก 6 เมตร หรือมีการปรับความกว้างได้ตั้งแต่ 150-200 เซนติเมตร มาพร้อมกับระบบขับเคลื่อนอัตโนมัติ และมีกล้องความละเอียดสูงถึง 12 ตัวที่ใช้ความสามารถการทำงานร่วมกับเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์ช่วยระบุกำหนดเป้าหมายและกำจัดวัชพืชได้อย่างแม่นยำ และมีการเคลมว่าสามารถกำจัดวัชพืชด้วยการยิงเลเซอร์ได้ถึง 200,000 ต้นต่อชั่วโมง และทางบริษัทก็ยังมีการเคลมว่ายังสามารถช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายในการกำจัดวัชพืชได้ถึง 80% และนอกจากนี้ยังสามารถทำงานได้ทั้งกลางวันและกลางคืนได้เกือบทุกสภาพอากาศ โดยมีการใช้ GPS และระบบนำทางตามร่องสำหรับไล่ตรวจสอบและกำจัดวัชพืชในแถวก่อนจะขึ้นแถวถัดไปโดยอัตโนมัติสำหรับการพัฒนาหุ่นยนต์กำจัดวัชพืชตัวนี้เป็นหนึ่งในตัวอย่างของการนำเอาเทคโนโลยีและปัญญาประดิษฐ์มาช่วยส่งเสริมประสิทธิภาพการทำงานเกษตรกรรมมากขึ้นเพราะนอกจากจะช่วยลดการใช้แรงงานที่ไม่จำเป็นยังมีการลดใช้สารเคมีแล้วยังอาจมีการช่วยเพิ่มผลผลิตที่มีคุณภาพขึ้นได้ในต้นทุนที่ถูกกว่าอีกด้วย หุ่นยนต์ที่มีชื่อว่ากิลเบิร์ตหรือที่รู้จักกันในชื่อโรโบฟิตที่มีความยาว 50 เซนติเมตรซึ่งมันเคลื่อนที่โดยการส่ายหางไปมาโดยตัวหุ่นยนต์จะอ้าปากและใช้เงือกกรองน้ำแถมยังสามารถกรองไมโครพลาสติกที่มีขนาดเล็กถึง 2 มิลลิเมตรได้ในส่วนของการกักเก็บขยะเมื่อช่องในปากหุ่นยนต์เต็มส่วนปากของมันก็จะถูกปิดลงโดยอัตโนมัติและแผ่นปิดเงือกเหมือนบานเกล็ดก็จะแผ่ออกมาจากนั้นโพรงในตัวหุ่นยนต์ก็จะถูกยกขึ้นเพื่อบังคับให้น้ำไหลออกมาจากแผ่นปิดเงือกที่เป็นตาข่ายโดยอุปกรณ์ในตัวโรโบฟิตมีระบบวัดแรงเฉยสำหรับการคำนวณการเคลื่อนที่ใต้น้ำและนอกจากนั้นยังมีเซ็นเซอร์ในตัวเพื่อตรวจวัดความขุ่นและระดับแสงทั้งยังมีไฟส่องสว่างในเวลากลางคืนอีกด้วยในการพัฒนาหุ่นยนต์ตัวนี้ซึ่งมีการแข่งขันประกวดหุ่นยนต์ที่จัดขึ้นโดยมหาวิทยาลัยเซอร์เลในสหราชอาณาจักรเมื่อเดือนพฤษภาคมปี 2021 ที่ผ่านมาเพื่อมีการเปิดโอกาสให้ประชาชนออกแบบหุ่นยนต์ที่ทำหน้าที่ช่วยเหลือด้านสิ่งแวดล้อมโดยผู้ชนะก็คือโรโบฟิตซึ่งหลังจากผ่านการทดสอบมากกว่า 1 ปี ก็มีการผลิตเพื่อใช้งานจริงในที่สุด โดยผู้ชนะการประกวดได้เผยว่าปัญหาขยะพลาสติกในน้ำที่เป็นปัญหาใหญ่ ซึ่งไม่เพียงส่งผลกระทบต่อมหาสมุทร กระทบกระแสน้ำ ทะเลสาบ หนองบึง ซึ่ง RoboFish ที่ทำงานได้แบบอเนกประสงค์ ก็จะช่วยแก้ปัญหามลภาวะในน้ำได้โดยตรง สำหรับหุ่นยนต์ RoboFish รุ่นต้นแบบในปัจจุบัน มีการควบคุมโดยใช้รีโมทคอนโทรลเลอร์แบบสาย แต่รุ่นต่อไปที่กำลังพัฒนาอยู่ จะสามารถดักจับอนุภาคไมโครพลาสติกที่มีขนาดเล็กยิ่งขึ้น และมีการว่ายน้ำได้เร็วขึ้น และสามารถใช้ระบบควบคุมแบบไร้สายอีกด้วย รถถังที่เป็นตำนานที่สุดของสหรัฐอเมริกา ก็หนีไม่พ้นชื่อ M1 Abrams ซึ่งมันเป็นรถถังที่มีชื่อเสียงที่สุดในสหรัฐอเมริกา ที่มีการออกแบบตั้งแต่ยุค 70 ผ่านสมรภูมิรบทั่วโลกมาตั้งแต่ยุคสงครามเวียดนาม มาจนถึงยุคปัจจุบัน ด้วยตามยุคตามสมัย วัตถุประสงค์ในการใช้งานรถถังก็เปลี่ยนไปอย่างมาก ด้วยเหตุผลนี้ทางกองทัพและผู้ผลิตอย่าง General Dynamics จึงได้มีการเปิดตัว ABRAMSX ซึ่งเป็นรถถังแห่งอนาคตเมื่อวันที่ 10 ตุลาคมที่ผ่านมาโดยรถถังส่วนใหญ่ใช้เครื่องยนต์พละกำลังที่สูง ซึ่งทรงพลังอย่างมาก แต่ก็มีการใช้พลังงานที่สิ้นเปลืองที่สูงมากตามไปด้วย เช่น Leopard 2 ของเยอรมนี T-14 อามาตาของรัสเซีย ในส่วนของรถถังสหรัฐอเมริกา M1 Abrams ซึ่งเป็นเครื่องยนต์ดีเซลแก๊สเทอร์ไบน์ที่มีความทรงพลังมากเป็นพิเศษ ดังนั้นในการเปิดตัว ABRAMSX โดยทางผู้ผลิตก็มีการกล่าวว่าเครื่องยนต์รุ่นใหม่นี้จะใช้เครื่องยนต์ไฮบริดระหว่างน้ำมันดีเซลกับไฟฟ้า โดยอีกความหมายก็คือรถถังรุ่นใหม่นี้จะใช้น้ำมันเชื้อเพลิงลดลงไปร้อยละ 50 เมื่อเทียบกับรุ่นก่อนหน้า และยังให้ความเงียบเพิ่มขึ้นเมื่อเทียบกับเสียงเครื่องยนต์แก๊สเทอร์ไบน์แบบเดิม เพื่อประสิทธิภาพในการอำพรางตัวได้เป็นอย่างดี โดยทาง General Dynamics Land System ซึ่งเป็นผู้พัฒนา ABRAMSX ยังได้มีการกล่าวว่ารถถังหลักรุ่นใหม่จะลดการพึ่งพาพลขับและพลประจำรถถังลงด้วยการติดตั้งระบบปัญญาประดิษฐ์เพื่อใช้ในการขับเคลื่อนเสริมประสิทธิภาพในการเคลื่อนตัว การรักษาสภาพการรบและตลอดจนการใช้งานเป็นรถถังไร้คนขับที่ประสานการทำงานกับอากาศยานหรืออาวุธอื่นๆ อย่างไรก็ตามทางผู้ผลิตและกองทัพยังไม่มีการแถลงข่าวแจ้งถึงการนำไปใช้งานจริงแต่อย่างใดโดยเป็นเพียงการแถลงข่าวในลักษณะการเปิดตัวรถถังต้นแบบภายในงานจัดแสดงอาวุธภายในประเทศเท่านั้น แต่ก็เป็นการส่งสัญญาณที่ชัดเจนว่ากองทัพสหรัฐอเมริกาต้องการให้รถถังของตนก้าวสู่ยุคใหม่ หลังจากมีการปรับปรุงรถถังหลักของกองทัพอย่าง M1A2 Abrams มาหลายครั้งตลอด 40 ปี โดยใช้ชื่อรุ่นย่อยอย่าง SEPV3 กับ SEPV4 แต่ก็ยังไม่เพียงพอในการยกระดับขีดความสามารถในการรบในอนาคต โดยล่าสุดบริษัทอาร์เลอร์ซึ่งตั้งอยู่ในประเทศสวิตเซอร์แลนด์ได้มีการนำเสนอ Smart Container Unit 1 ซึ่งเป็นตู้คอนเทนเนอร์ส่งสินค้าแนวคิดใหม่ที่อัดแน่นไปด้วยเทคโนโลยีพร้อมข้อดีในด้านของน้ำหนักที่เบากว่า แข็งแรงและมีการประหยัดพลังงานมากกว่าตู้คอนเทนเนอร์แบบทั่วไปโดยแนวคิดนี้เริ่มจากนักศึกษามหาวิทยาลัยในคณะวิศวกรรมศาสตร์จากมหาวิทยาลัย EPFL ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ที่มีการมองเห็นว่าปัจจุบันสินค้าทั่วโลกกว่า 80% มีการขนส่งด้วยตู้คอนเทนเนอร์แม้จะมีปริมาณสินค้ามากมายขนาดนี้แต่เทคโนโลยีของตู้คอนเทนเนอร์กลับไม่มีการพัฒนาควบคู่ไปกับปริมาณการใช้งานโดยทีมนักศึกษาจึงมีการเริ่มต้นโครงการพัฒนา Smart Container และก่อตั้งบริษัทขึ้นมาเอง Smart Container Unit 1 ได้รับการออกแบบให้สามารถขนส่งสินค้าได้เกือบทุกประเภทมีผนังโลหะที่แข็งแกร่งและแข็งแรงขนาดยาวกว่า 6 เมตรและมีการหุ้มด้วยฉนวนคอมโพสิตไฟเบอร์กลาสเรซินที่มีความแข็งแรงสูงแต่กลับมีน้ำหนักที่เบากว่าทำให้ขนส่งสินค้ามีน้ำหนักมากขึ้น 11% โดยภายใน smart ตู้คอนเทนเนอร์มีการติดตั้งถุงลมนิรภัยเพื่อป้องกันการกระแทกยืดหยุ่นสูงถึง 17% ฉนวนป้องกันความร้อนเมื่อตู้ถูกวางไว้ในสภาพอากาศที่แดดจัดและรวมไปถึงป้องกันอากาศหนาวเย็นในเวลากลางคืนช่วยให้ระบบทำความร้อนหรือความเย็นไม่ต้องทำงานตลอดเวลาช่วยลดความเสียหายของสินค้าอีกด้วยโดยจุดเด่นของ Smart Container Unit 1 นอกจากประสิทธิภาพดังกล่าวแล้วมันยังติดตั้งอุปกรณ์ที่เชื่อมต่อสัญญาณอินเทอร์เน็ตภายในตู้คอนเทนเนอร์อีกด้วยและมีเซ็นเซอร์ตรวจสอบอุณหภูมิความกดอากาศความชื้นผลกระทบก๊าซ VOC หรือสารประกอบอินทรีย์ระเหยง่ายความส่องสว่างการเปิดประตูและพิกัด GPS โดยข้อมูลทั้งหมดจะได้รับการส่งต่ออัปเดตภายใน 5-10 นาทีเมื่อตู้คอนเทนเนอร์มีน้ำหนักที่น้อยลงขนส่งสินค้าได้มากขึ้นปริมาณการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ในระหว่างการขนส่งทางทะเลก็ลดลงตามไปด้วยโดยบริษัทผู้พัฒนาได้มีการยืนยันว่าสามารถช่วยลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ลงได้ถึง 20% และลดปริมาณการใช้งานน้ำมันลงได้ถึง 4% โดยนักวิทยาศาสตร์จากมหาวิทยาลัยโยฮันเนส เคปเลอร์ได้มีการประดิษฐ์หุ่นยนต์จิ๋วแบบนิ่มที่สามารถวิ่งว่ายน้ำและกระโดดด้วยความเร็วสูงได้โดยมันสามารถทำความเร็วได้ถึง 70 ความยาวลำตัวต่อวินาทีในขณะที่เสือชีตาซึ่งเป็นสัตว์บกที่เร็วที่สุดสามารถทำความเร็วได้ที่ 23 ความยาวลำตัวต่อวินาทีดังนั้นจึงหมายความว่าหุ่นยนต์จิ๋วแบบนิ่มตัวนี้มันสามารถทำความเร็วได้มากกว่าเสือชีต้า3ตัวรวมกันเสียอีกแต่อย่างไรก็ตามขนาดความยาวลำตัวของเสือชีต้าและหุ่นยนต์จิ๋วแบบนิ่มตัวนี้นั้นต่างกันมากเนื่องจากความยาวลำตัวของหุ่นยนต์มีเพียงแค่2มิลลิเมตรเท่านั้นแต่ในความเป็นจริงแล้วเราอาจยังไม่เห็นหุ่นยนต์ตัวนี้วิ่งแซงหน้าเสือชีต้าตัวเป็นๆได้แต่ถ้ามีการเปรียบเทียบโดยการลดขนาดของเสือชีต้าให้มีขนาดความยาวลำตัวเท่ากันแน่นอนว่าหุ่นยนต์จิ๋วตัวนี้จะวิ่งแซงหน้าเสือชีต้าได้สบายมากโดยหุ่นยนต์แบบนิ่มดังกล่าวทำมาจากกาลินสแตทซึ่งมันเป็นโลหะผสมยูเทคติกที่ประกอบไปด้วยแกลเลียม อินเดียม และดีบุก โดยมันไม่ใช่วัสดุที่นิยมมาทำหุ่นยนต์แบบนิ่ม เนื่องจากส่วนใหญ่มักทำมาจากยางซิลิโคน เพื่อมีการเลียนแบบความนิ่มและความยืดหยุ่นของเซลล์สิ่งมีชีวิต โดยดร.กัวยองเหมา ซึ่งเขาเป็นผู้เขียนงานวิจัยและฟิสิกส์สสารอ่อนคนแรกของมหาวิทยาลัยโยฮันเนส เคปเลอร์ได้มีการให้เหตุผลว่าคุณสมบัติที่สำคัญที่สุดของวัสดุคือมันเหมือนของเหลวที่อุณหภูมิห้องนอกจากนี้ยังมีค่าการนำไฟฟ้าสูงทำให้มีประโยชน์ในการสร้างขดลวดอ่อนและเปลี่ยนรูปได้โดยทีมนักวิจัยได้มีการใช้เครื่องพิมพ์3มิติในการพิมพ์ด้วยกาลิสแตนเหลวลงบนแผ่นอีลาสโตเมอร์ทำให้ได้หุ่นยนต์ต้นแบบ2แบบได้แก่แบบฟันเลื่อยและแบบตัว L